สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ เจ ซี Shopping Online นะครับ
เจ ซี Shopping Online ค่ะ
ทุกวันครับรายการสดที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามาจับจองสิทธิ์ในการเลือกซื้อสินค้าหรือว่าช้อปปิ้งโดยที่ราคาจะต้องแตกต่างแล้วก็ถูกกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ และสินค้าทุกตัวนะคะ จะต้องเป็นสินค้าของแท้รับประกันนะคะ ที่สำคัญคือราคาพิเศษไม่พอ
อืม
ยังมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยคุณผู้ชมคะเพียงแค่โทรเข้ามาสั่งซื้อนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ดห้า
ครับ
หรือว่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก นะคะ แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ทั้งสองเบอร์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบางท่านเนี่ยสงสัย
อืม
เพราะว่ารายการเราเป็นรายการ เจ ซี Shopping Online ก็จะเข้าใจว่าอุ๊ยต้องเป็นสมาชิก Join Coin หรือเปล่า
อืม
ถึงจะมีสิทธิ์ในการรับโปรโมชั่นนั้นๆในแต่ละวันพี่โน้ต
ตอนนี้เราเปิดกว้างเลย เปิดกว้างให้ใครก็ได้ที่
อืม ค่ะ
เปิดเข้ามาชมหรือว่าเอ่อเข้ามาโดยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ซื้อสินค้าในราคาเดียวกันกับสมาชิกของเรา
ถูกต้อง
บางคนบอกว่าเอ๊ะสมาชิก
บางครั้งถูกกว่านะ
เออ สมาชิกคืออะไรฉันไม่รู้พอดีว่าลูกแนะนำว่าที่นี่เขามีเรื่องราวดีของสินค้ามากมายที่ให้เลือกและเป็นของแท้เป็นของที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยเข้ามาดูมีนะมีคนบอก
ถูกต้อง อ๋อ
บางทีเพื่อนบอกแนะนำมาว่าถ้าจะซื้อสินค้าดีๆ ให้เข้ามาที่ Join Coin
ถูกต้องค่ะ
เขาก็เข้ามาบางท่านนั่งดูอยู่ก็ยังงงว่า แล้วสมาชิกก็ทำยังไงกัน
ค่ะ
สมาชิกทำไม่ยากครับการสมัครสมาชิกก็โทรเข้ามา
โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ
แล้วมาคุยกัน
คือสมัครครั้งหนึ่งนี่อยู่ตลอดชีพเลย
ถูกต้อง
รวมถึงนะคะทุกครั้งที่คุณสั่งซื้อสินค้านะคะ
เป็นตลอดชีพ
หรือว่าเปิดแฟรนไชส์ใหม่ๆเนี่ย
อืม
คุณก็สามารถที่จะมีการสะสมแต้มนะคะ แลก
อืม
แลกเป็นเงินแลกเป็นของได้ค่ะ ที่สำคัญก็คืออีกอย่างคือ
ได้เงินคืนกลับไป
สินค้าใช่ได้เงินคืนกลับไป อันนี้คือเป็นการเสริม
Okay.
คือช้อปปิ้งไปแล้วเนี่ย
สร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง
เงินที่จ่ายไปเนี่ย แถมยังมีการปันผลให้ได้คืนกลับไปด้วยมันคุ้มแสนคุ้มนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอาเป็นว่า
ซื้อในราคาที่ถูกด้วย
อย่างนี้ดีกว่าใครที่
โทรเข้ามาถามทีมงานเราได้อืม
อยากจะรู้จักของบริเอ่อบริษัท Join Coin อย่างแท้จริง
อืม
อยากจะทดลองใช้ อยากจะนู่นอยากจะอยากจะนั่น วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้เจอกันแน่นอนค่ะ ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะคะ Exhibition Hall หนึ่งถึงสี่
อืม
ปิดสี่
ครับ
Hall เฉพาะงานของเรานะคะ
อืม
รวมถึงค่ะ ถ้ารีบหน่อยก็โทรเข้ามาติดต่อเรื่องสั่งเอ่อเป็นสมัครสมัครสมัครสมาชิกได้ด้วยค่ะ
ครับผมไม่น่าแปลกใจครับ ปีนี้เราเดินทางเข้าสู่ปีที่ สิบสี่
ถูกต้องค่ะ
นะครับ สมาชิกเพิ่มขึ้นตอนนี้น่าจะใกล้ๆ สี่ล้านคนแล้ว
คือถ้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ยคือคือการเฉลิมฉลองวันปีที่
ฟังดีๆนะคุณผู้ชม
สิบสี่ก้าวเข้าสู่ปีที่
ถูกต้อง
สิบห้า แล้วนะ
ใช่ไหม
อ๋
เอาเหรอ เอานะแบบนั้นเลยนะ
อ ใช่ค่ะ
นั่นแหละฮะ ก็คือเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเป็นหลักล้าน
ค่ะ
สามล้าน สี่ล้านขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม ค่ะ
แล้วทำธุรกิจที่ง่ายโดยที่มีเครื่องมือที่ออกแบบไว้โดยท่านประธานของเราดรสมชาย
อืม ค่ะ อืม
คุณลองเข้ามาทำความรู้จักกับเราได้
ค่ะ
แล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่ ไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะเป็นเขาเรียกว่าผู้บริหารหรือนักธุรกิจที่มีอนาคตร่ำรวยได้
อนาคตไกลถูกต้องค่ะ
อ่าเขาบอกว่าบางคนเนี่ยนะเคยล้มเหลวเคยติดหนี้
ส่วนใหญ่ติดลบติดลบมา
บางคนนะเราไปฟังเรื่องดีๆที่เขาเล่าให้กันฟังในงานต่างๆที่เขาเอาคนที่เป็นระดับผู้บริหารแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะถูกต้อง
เริ่มจากบางคนปั่นสามล้อบ้างบางคนก่อสร้างทำงานวันละได้ห้าสิบบาทหกสิบบาท
บางคนเป็นแม่บ้านเฉย
ลูกสามสี่ คนแล้วเป็นหนี้แล้วก็โดนโกงไปโหทุกอย่างคือฟังเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเป็นเรื่องจริง
ๆค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม
นี่คือเส้นทางชีวิตที่มันถูกออกแบบใหม่โดยเครื่องมือที่ต้องบอกว่าอำนวยความสะดวกจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราก็มีแอปพลิเคชันบนมือถือที่คุณผู้ชมใช้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น iPhone
ค่ะ
นะฮะ Samsung อะไรกันเดี๋ยวนี้มีสมาร์ทโฟนรุ่นอะไรบ้าง
ค่ะ ก็มีเยอะโซนี่
แอลจี
โซนี
Sony อะไรหลายยี่ห้อเอช
่โนเกียอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีซี ก็คือมีระบบปฏิบัติการที่เข้าไปดาวน์โหลดได้
โฮเว่ยโฮเว่ยก็มา
ได้ใช่ไหม Android
โฮเว่ยก็ได้ Android
นั่นคือระบบ Android หรือเป็นอ่า iOS นะฮะใน iPhone ใน
ค่ะ
iPad ก็ตามหรือในแท็บเล็ตใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานมีชื่อว่า เจ ซี เอ็ม Commerce
ถูกต้องค่ะ
โลโก้เป็นตัว J แล้วก็ตัว C
กับตัว C
เป็นกรอบสีส้มๆนะครับไปดาวน์โหลดฟรีนะฮะฟรีทุกอย่างตรงนั้นจะมีสินค้าให้เลือกมากมาย
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
มีรายการทีวีย้อนหลัง
ถูกต้อง
มีวิดีโอต่างๆที่แนะนำเรื่องราวดีๆกับการที่เขาไปเที่ยวหรือว่าทุกเรื่องเอาง่ายๆดีกว่า
ค่ะ อืม
ตอบโจทย์หมดเลยสำหรับ Join Coin ที่มันง่ายแล้วก็มันทำให้คุณเนี่ยไม่พลาดทุกการติดตาม
ใช่แล้วค่ะ
เวลาเขาอัปเดตอะไรสินค้าใหม่ๆหรืออัปเดตเรื่องราวดีๆใหม่ๆที่เขาจะมีอย่างมีงานเนี้ยปฏิทินงานต่างๆก็จะไปอยู่ที่นั่นด้วย
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ รวมถึงสามารถอัปเดตผ่านรายการเราได้ด้วยนะคะในเรื่องราวต่างๆค่ะใช่ค่ะ
รายการเยอะเลย อืมนะครับ ไม่พลาดแน่นอน
รวมถึงนะคะ รายการเราห้ามพลาดอย่างแรกเลยคือโทรศัพท์ ต้องกำไว้ให้แน่นอ่าเพราะว่าเบรกที่สองเราจะเปิดรับสายกันกับโปรโมชั่นดีๆ
<laughs> จดเบอร์เลยฮะ ครับ
กับผลิตภัณฑ์มีคุณภาพจาก
อืม
รายการ เจ สี่ Shopping on Live ด้วยค่ะอืม
วันนี้เป็นไงครับผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้
วันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ถือไว้ว่าเป็นแบรนด์ดัง
เป็นแบรนด์ที่อยู่กับเรามานาน
ใช่แล้ว
แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับได้รับความนิยมอยู่ในหมู่นักชอบ คนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ
คนดูแลตัวเองใช
ดูแลตัว่เองโดยที่เป็นแบบว่าอยากได้ครีมที่มาจากธรรมชาติบ้างโดยโดยก็ดีแล้วก็บางคนเนี่ยธรรมชาติมีหลายอย่างบางคนเป็นครีมที่มาจากแตงกวาครีมมาจากสมุนไพรก็ดีขมิ้นนู่นดอกอัญชันดอกอัญชันแต่นี่เป็นสิ่งที่ผลิตและสกัดจากธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่พอพูดชื่อแล้วชื่อเขาแพงทันที
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะ ใช่คือ
นั่นก็คือรังนกค่ะน้องพิมพ์อืม
โอ้โห รังนกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากปกติ ทาน
ทานได้เพราะฉะนั้นถ้าทาที่หน้าล่ะ
อืม
เออ
เออก็คือว่าคือมันเป็นเขาเรียกว่าวัตถุดิบธรรมชาติในเกรดพรีเมียม
ค่ะใช่ค่ะ
ที่มีคุณประโยชน์มากมายมีวิตามินมีแหล่งรวมแร่ธาตุมากมายรังนกจริงๆมันก็คือน้ำลายของนกนางแอ่น
ใช่
นกนางแอ่นจะทำรังต้องทำไง
แต่มันมีวิตามินและแร่ธาตุเยอะมาก
ถูกต้องคือ ไม่รู้ว่าด้วยเพราะอะไรเหมือนกันอันนั้นมันจะลึกไปแล้วแต่รู้ง่ายๆว่าคือเขานำรังนกเนี่ยครับมาสกัดมาเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิต
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะตัวนี้เป็นตัวที่
และแบรนด์นี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของรังนก
ถูกต้อง
คือเป็นแบรนด์ที่ชูโรงเลยว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์จากเขาจะต้องมีรังนกทุกตัว
อืม ใช่แล้วครับ
อ่าแล้ววันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของเขาถึง สอง ตัวนะคะกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า
อืม
Monalis ค่ะอ่า
คุ้นกันดีอยู่แล้วบางท่านใช้ผลิตภัณฑ์ Monalis อยู่
ใช่ค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกนะคะ
อืม
กับ Monalis เซรั่มรังนกหน้าขาวกระจ่างใสกล่องสีทอง
ครับผม
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ตัวนี้
ถูกต้องค่ะเบิร์สเน็ต Ultimate Whitening Serum นั่นเองตัว
แม่วันนี้ไม่ได้แกะให้เราดูน่าจะมีคนจองหมดแล้ว นะครับเซรั่ม
ค่ะ เป็นเซรั่มปรับสภาพผิวหน้าขาวเนียนกระจ่างใสด้วยสารสกัดจากรังนก
อืม
และ super antioxidant นะคะที่ช่วยปรับสภาพผิวทำให้ลดเลือนริ้วรอยหมองคล้ำและจุดด่างดำบริเวณหน้า
ครับผม
พี่น้องเนี่ยจะชอบเรื่องของรังนกมากเพราะว่ารังนกเนี่ยมีส่วนหลักๆ
ถูกต้องครับ
เลยก็คือ ช่วยแบบตรงประเด็นเลยคือ ช่วยเรื่องของริ้วรอยถูกไหมคะ
ถ้าพูดง่ายๆภาษาบานๆก็คือว่าปกติทานรังนกแล้วทุกคนจะเชื่อว่ามันมีเรื่องของแต่
อืม้ อมตะเหมือนอมตะ
หน้าเด็ก
เออ
หน้าเด็กเพราะว่าอย่างที่บอกแร่ธาตุวิตามินต่างๆที่อยู่ในรังนกเนี่ยมันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วมันช่วยทำประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าเด็ก
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
พอมาสกัดเป็นตัวเซรั่มก็ดีหรือเป็นตัวครีมก็ดีเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันจะไปช่วยกระตุ้นให้เราเนี่ยสร้างริ้วรอยต่างๆที่มันถูกลึกลงไปอ่ะจากการแสดงสีหน้า
ค่ะ ค่ะ อืม
สีหน้าเวลาแสดงมันเกิดตรงไหนบ้างหน้าผากและ
ล่องแก้ม
คิ้ว
วางคิ้ว
ฝรั่งอาจจะมีคิ้วเยอะนะแบบว่าเป็นคิ้วเขาจะแบบเวลาเล่นหนังก็คิ้วแล้วก็ตีนกา
ใช่กำหน้าผากเยอะ อ่าล่องแก้มตีนกาตีนกามาก่อน
พระเอกแบรดพิตต์อาร์โนเดอะล็อก
แต่หล่อมากหล่อมาก
หล่อมากยิ่งมีตีนกาคนหล่อ
มีตีนกายิ่งหล่อ
เบคแฮมมิ่ง
แต่ลองคิดสภาพเรามีตีนกาสิ
หล่อโคตร ไม่ได้เลยบล็อกหน้าเราไม่ได้
ไม่ได้คุณผู้ชม ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงนิดนึงไม่ใช่ว่าเราอยาก
บล็อกหน้า
โอ๊ยไม่เป็นไรแบทพี่ยังมีตีนกาหล่อเลยเราปล่อยตีนกาไหวไหม
บล็อกหน้าเอเชียกับฝรั่งไม่ได้ฝรั่งเขาเป็นปั้งปั้งปั้งของไทยมันมันมันไม่เหมือนกันของเขาเนี่ยจมูกจมูกปั้งคิ้วสันปั้งหน้าปั้งปั้งเป๊ะหมด
อ่า <laughs> คืออะไร เออ แต่ของเราไม่มีปั้งเลยไม่ปั้งเลย
มัน โครงหน้าของชาวเอเชียมันไม่เหมือนฝรั่ง
ถูกต้อง
ของเขาเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งดูดียิ่งดูเท่
ค่ะ แต่ของเราห้ามดูแก่เด็ดขาด
ริ้วรอยแต่คนเอเชียคนเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงเนี่ย
ต้องด้าดูเด็ก
ต้องหน้าเด้งผิวดี
ต้องเด็กใช
ถ้าผิวไม่ขาวผิวต้องดูดี
่ ใช่ ต้องผ่อง ต้องกระจ่างใส
ถูกต้อง อืม
วันนี้นะคะเขาบอกว่ามีการวิจัยด้วยคุณผู้ชมค่ะ การวิจัยพบว่าสารสกัดจากรังนกธรรมชาตินะคะอุดมไปด้วยแร่ธาตุไฟเบอร์
อืม
คอลลาเจน
อืม
และโปรตีน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มีกรดอะมิโนรวมกันถึง สิบเก้า ชนิดและยังมีนะคะสารที่ชื่อว่า
ครับผม
อี จี เอฟ หรือว่า Epidermis Growth Factor ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญในสารสกัดจากรังนกค่ะ
ตัวนี้ ครับ อืม
ซึ่งจะสกัดได้จากรังนกธรรมชาติเท่านั้นนะ มีองค์ประกอบใกล้เคียงกับผิวหนังชั้นนอกของมนุษย์มากที่สุด เพราะฉะนั้นมันสามารถเข้าไปทดแทนได้
อืม
ทำให้เขามีฤทธิ์กระตุ้นในการแบ่งเซลล์ผิวหนังชั้นนอกนะคะคุณผู้ชม ทำให้เยื่อบุต่างๆนะคะ
อืม
ตัวนี้จะถูกซ่อมแซมค่ะด้วยสารสกัดตัวนี้นั่นเอง ปรับสภาพผิวนะคะ แก้ไข ปัญหาผิวขาดน้ำด้วย ผิวขรุขระเป็นฝ้ารูขุมขนไม่กระชับนะคะหรือกระทั่งริ้วรอยล่องลึก
อืม
คือตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมพิสูจน์ง่ายๆก่อนนะ
อืม อืม
ใครที่เริ่มมีเขาเรียกว่าตีนกาหรือว่าริ้วรอยบนหางตานะคะ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นริ้วรอยที่เกิดขึ้นได้ง่ายที่สุด และหายง่ายที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นจะพิสูจน์ว่าครีมอะไรช่วยเรื่องริ้วรอยหรือเปล่า เปาะเข้าไปเลยที่หางตาไม่ใช่ใต้ตาตรงนี้นะ หางตาตรงนี้ที่เวลายิ้มแล้วมันขึ้นมาเนี่ยเปาะเข้าไปเลยคุณผู้ชมขาและตัวนี้นอกจากจะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วค่ะ
อืม อืม
พิมพ์ชอบอันนี้เลย ช่วยในทีเดียวจบในตัวเดียวคือ ริ้วรอยไม่พอ ช่วยให้ผิวหน้าขาวขึ้น กระจ่างใสขึ้นอย่างปลอดภัยด้วย พร้อมคืนความยืดหยุ่นให้กับผิวหน้านะคะ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาริ้วรอยร่องลึกแก้ปัญหาสิว ผิวแพ้ง่ายได้อย่างเห็นผลและปลอดภัย อันนี้คือตัวเซรั่มตัวแรกที่เป็น
อืม
whitening คือช่วยริ้วรอยด้วยเนื่องจากสารสกัดรังนกเนี่ยเขาชูโรงในเรื่องของริ้วรอยอยู่แล้วค่ะ แต่ตัวนี้รวมกับสารสกัดที่เป็น
อืม
super antioxidant ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสด้วย
อืมอืม
กับโปรโมชั่นพิเศษตัวแรกนะคะปกติอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ลดเหลือ เก้าร้อย บาท และซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง วันนี้พิมพ์ขออนุญาตนะพี่โน้ตเปิดสายตั้งแต่เบรกแรกเลยละกันเพราะเรามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ครับ ได้เลย
สอง ตัวนะคะผลิตภัณฑ์ในเบรกแรกก็คือ
ครับผม
Monalis เซรั่มรังนกหน้าขาวกระจ่างใสกล่องสีทองตัวนี้ปกติ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ เหลือ เก้าร้อย บาท ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง แปลว่าปกติจ่าย หนึ่งพันสองร้อย ได้ หนึ่ง กระปุกพี่โน้ต
ครับ
วันนี้จ่าย สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ลดไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ว่าถึงขั้น
ถูกต้อง
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
คุ้มมากเลยน้องพิมพ์เก้าร้อยได้สองกระปุก
คุ้มมากๆ เอาเป็นว่ารีบโทร ใช่แล้วค่ะ
สองขวด
อืม
วันนี้บางท่านนึกไม่ออกว่าเซรั่มคืออะไรอธิบายแบบนี้ว่าเซรั่มจะเป็นตัวที่เป็นน้ำเหลวๆเล็กๆเซรั่มก็คือว่าจะทาก่อนทาครีม
อนูเล็กๆอืม ค่ะ ถูกต้อง
นะฮะเพราะว่าเวลาทาเนี่ยเป็นเนื้อเนื้อมันจะเหมือนจะกึ่งน้ำน้ำแต่เป็นครีมที่เหลวๆบางคนไม่รู้จักเซรั่มบางยังงงเอ๊ะมันต่างจากครีม
ค่ะ เออ มันจะเป็นมันจะเป็นน้ำน้ำข
ครีมอาจจะข้น้ๆ
นๆนิดนึง
อ่าครีมจะข้นเลยแต่ว่าเซรั่มจะ
แล้วทาแล้วก็จะเหนียวเหนียวนิดนึง
จะดูดซึมลงผิวได้เร็ว
ถูกต้องค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะ
ใช่ค่ะ
เซรั่มเหมาะมากและทากลางคืนนี่น่าจะเบา นะครับตัวนี้ก็วันนี้เก้าร้อยซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งคุณผู้ชม
อืมถูกต้อง แถมหนึ่งเหลือกระปุกละ สี่ร้อยห้าสิบบาท โทรได้ตั้งแต่เบรกนี้เลย
จากปกติในขวดละพันสองโอ้โหคุ้มมากเลยนะ
ค่ะ อ่ะเบรกนี้เปิดรับสายแล้ว ศูนย์สองเก้าสองหนึ่งแปดห้าเจ็ดห้า
อืม
ค่ะ และ ศูนย์แปดหกแปดแปดสาม
ครับ
ห้าแปดห้าแปด ทั้ง สอง เบอร์เลยนะคะกับ
อืม
Monalis เซรั่มรังนกหน้าขาวกระจ่างใส ส่วนเบรกหน้าเราจะอยู่กับ Monalis ครีมมาส์กรังนกเออเดี๋ยวนี้รังนกเขามีมาส์กด้วย
อืมอืม คู่กัน
แต่จะใช้แล้ วดีขนาดไหนช่วยในเรื่องอะไรบ้างรอติดตามในเบรกที่
Sleeping Mask
สอง ได้เลยค่ะ
พักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่เบรกที่ สอง นะคะ กับรายการ เจ ซี Shopping Online ค่ะอ่าเบรกนี้นะคะเรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์จาก
ครับ
Monalis ซึ่งเราบอกแล้วว่าเราเปิดรับสายแต่เบรกแรก เบรกแรกกับ
ถูกต้อง
Monalis เซรั่มรังนกหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ที่ช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ขาวเนียนกระจ่างใสด้วยสารสกัดจากรังนกและ super antioxidant ค่ะ ช่วยในเรื่องของริ้วรอย
ครับผม
ผิวแพ้ง่าย สิวนะคะ รวมถึงยังช่วยในความขาวด้วยปกติแล้ว
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เหลือเก้าร้อย
อืม
บาทค่ะ และซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง จัดส่งฟรีทั่วประเทศตอนนี้ก็คือยังโทรเข้ามาสั่งซื้อได้
ได้
กับผลิตภัณฑ์ที่เราพูดถึงในเบรกแรกนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างหน้าจอ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
ใครที่ไม่ชอบเรื่องราวของความหนักหน้าไม่ชอบทาครีมอย่างผู้ชายอย่างผม
ค่ะ
หลีกเลี่ยงครีมเพราะมันทามันหนึบหนึบหนักหนัก
นึบหนึ่งหนักๆค่ะ
เลือกเซรั่มเวลาจะใช้เซรั่มทำไมบางคนว่าทำไมเซรั่มแพงกว่าครีมคะ
ถูกต้อง
เพราะว่าเซรั่มเนี่ยเขามีอนูที่เล็กกว่า
ค่ะ
มันดูดซึมแล้วมันเขาบอกว่ามันลงไปในชั้นผิวที่ลึกได้กว่า ไปบำรุงที่มันลึกกว่า
อืม ค่ะ
ทำให้มันซ่อมแซมปัญหาที่เกิดขึ้นได้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้ราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าปกติอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ใช้งานเนี่ยทามันจะซึมง่ายมันไม่เหนียวเนอะหนาครับ ก็เลยเป็นที่นิยมนะฮะเดี๋ยวนี้แต่ว่าบางคนมีครีมอยู่แล้วก็ยังทาร่วมกันได้
อืม
เพราะเซรั่มเนี่ยทาตัวแรก
ร่วมได้ แต่เซรั่มต้องทาตัวแรกใช่ค่ะอืม
อืมนะครับแล้วก็วันนี้ราคาต้องบอกพิเศษจริงๆ ปกติเนี่ยฮะข้างกล่องก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทน้องพิมพ์แต่วันนี้ราคาจ่ายเพียง
ค่ะ อืม
เก้าร้อยเนี่ยได้ถึง
สอง
โอ้โหคุ้มมากเลยน้องพิมพ์
อ่าเอาไปคู่นี้เลยจ่ายแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้น
ถูกต้องครับ และไม่ต้องกลัวตัวนี้มีอย.มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
วันเดือนปีผลิตนะครับ ก็จะมีระบุด้านข้างไว้หมด
อืม
นะครับ วิธีใช้แล้วก็ซีลมาอย่างดี
Okay.
มีกล่องแล้วไม่พอนะพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ ถูกต้องแล้ว
เพื่อความเขาเรียกว่าป้องกันฝุ่นละอองอีกที
ค่ะ
บางเจ้าเนี่ยไม่มีกล่อง
อืม
แค่กล่องอย่างเดียว
อืม
บางเจ้านี่มีแค่หลอดแล้วพลาสติก
เออมาใช่มาตรฐานการผลิตไม่ได้เลยแต่ตัวนี้นะคะเป็นของแท้แน่นอนและแบรนด์โมนาริสค่ะ
คือมาตรฐานมันไม่ได้อะ ตามตลาดนัด อ่าก็ หรูหรา พรีเมียม
ขึ้นชื่อในเรื่องของสารสกัดจากรังนกด้วยอ่ะถัดมาเราอยู่กับผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวคืออะไรคะพี่โน้ต
ครับ วันนี้มีสองตัวอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น sleeping mask หรือว่าถ้ารู้จักกันในภาษาบ้านเราก็คือว่าทามาร์กตัวนี้แล้วนอนหลับไปซะไม่ต้องตื่นขึ้นมาล้างให้วุ่นวาย
เออ
อ่าบางคนคิดว่าโอ้มาร์กไม่เอากลางคืนทาแล้วแบบ
เหนียวไหมอ่ะ ต้องล้างไหมอ่ะเออ
เออ อยากจะนอนเลยได้ไหมอยากจะนอนดูละครไปเลยแล้วหลับไปเลยตัวนี้ไม่ต้องกังวลทาแล้วหลับไปเลยไม่ต้องกลัวเปื้อนไม่ต้องกลัวอะไรมันจะซึมที่ผิวหน้าและบำรุงที่ผิวหน้าเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องตื่นขึ้นมาล้างกลางดึก
อืม
ไม่ต้องกังวลแต่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอย่าตกใจ
เออทำไมล่ะ
น่าจะดีขึ้นโดยฉับพลัน
อ๋อตกใจเลย
อ่าเพราะนี่เป็นการ booster ผิวหน้าในชั้นที่ต้องบอกว่าชั้นลึกเพราะว่ามันซึมเข้าไปในลงผิวบริเวณที่มีปัญหาพวกเกี่ยวกับริ้วรอยตัวนี้ตอบโจทย์
ค่ะ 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 อืม
ตีนกาเยอะๆร่องหนวดแมวตัวนี้ก็เรียกร่องร่องพาดน้ำตา
ล่องพาดน้ำตา
อ่าก็จะเป็นบริเวณตรงนี้คุณผู้ชมร่องผ้าน้ำตา
ใต้ตานั่นเองที่ลักษณะคล้ายๆหย่อนหย่อนเหมือนถุงใต้ตาอ่า
อ่าบางคนว่าแบบนอนดึกตาลึกตาโบพวกนี้อะไรก็คือริ้วรอยต่างๆพวกนี้เขาจะช่วยปรับสภาพให้มันมีความตื้นขึ้นมาด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คอลลาเจนก็ดีที่มีสารสกัดอยู่ด้านในนี้นะครับรวมถึงคุณสมบัติของรังนกเองที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆในการกระตุ้นทำให้คุณเนี่ยกลับมามีผิวที่มันแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งจริงๆผิวเราเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกคือมันอ่อนล้าจากการที่มันทำงานมาหลายปี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันโดนมลพิษมันโดนนู่นนี่นั่นมันก็มีความล้ามันก็มีความเหี่ยวตามแรงโน้มถ่วงโลกถูกป่ะพอวันหนึ่งถ้าเกิดเขาไม่ได้บำรุงวิตามินเหมือนต้นไม้อะ
อืม ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
รดน้ำอย่างเดียวโตเร็วไหม
ไม่ได้
ต้องทำงานใส่ปุ๋ย
ใช่แล้ว
ใส่ปุ๋ยสูตรนู่นสูตรนี่พรวนดินเหมือนกันผิวก็ต้องใส่เข้าไปปุ๋ยของผิวคืออะไรก็คือวิตามินและแร่ธาตุที่เขาคำนวณออกมาแล้วว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
รังนกน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของการดูแลผิวหน้า
ถูกต้องแล้วค่ะ
นอกจากทองคำรังนกแล้วก็มีพวกตระกูลที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติดีๆก็จะเป็นแตงกวาอะไรพวกขมิ้นพวกนี้
อืม ค่ะ อา
สมุนไพรพวกนี้ก็ดีหมดเลยนะแต่วันนี้รังนกเนี่ยถ้าพูดถึงราคาไม่ต้องคุยกัน
ค่ะ แพงกว่าทุกตัวแพงกว่าทุกตัว
แพงเหลือเกิน วันนั้นเจ้านายได้กล่องหนึ่งมีคนมาวางให้กล่องประมาณประมาณเท่านี้นะฮะประมาณกระดาษ
ค่ะ ค่ะ
เอ สี่ เนี่ยเป็นกล่องแล้วก็กล่องใสมีคนเอามาให้
อืม ค่ะ ค่ะ
เออผมก็เลยแอบถามว่าโทษนะครับพี่เจ้านายไม่อยู่
อืม
ฝากไว้ให้เจ้านายพี่กล่องนี้แพงไหมรังนก
เออ
อืมตอนนี้รังนกตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะประมาณแสนกว่าบาทโอ้โหแทบหงายหลัง
แสนกว่าบาท
ใช่น้องพิมพ์เป็นแค่กล่องแค่นี้แล้วก็มีแดงๆเป็นเหมือนมีนกมีขนนกติดดูแบบดูธรรมชาติมาก
เออ คือธรรมชาติมาก
แต่แพงมาก
โอ้โฮ
นี่คือทำให้รู้ว่ารังนกที่ดีมันก็ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆแล้ว Monalis ก็ใช้รังนกที่มีคุณภาพที่ดี
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ
ผ่านการวิจัยมาแล้วว่าผิวที่แพ้ง่ายหรืออะไรต่างๆไม่ต้องกังวลครับน้องพิมพ์
ใช่แล้วนะคะ
ทามาร์กตัวนี้แล้วหลับไป
อืม
ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะรู้เอง
เออและนอกจากว่าจะมีสารสกัดจากรังนกแล้วค่ะ
อืม ครับ
ก็ต้องมีเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะคะที่ช่วยนะคะ
เพิ่มอะไรฮะ
ผสมผสานสารรังนกเข้ากับเทคโนโลยี Multi-Sol Multi-Layer นะคะตัวนี้ควบคุมการปล่อยสารบำรุง
อืม
ผิวเข้าสู่เซลล์เป็นลำดับชั้นนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยในช่วงเวลาของคุณในการนอนหลับนะคะเขาจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอย่างแรก
อืม ใช่ อืม ครับ
นะคะ แบบอ่อนโยน เผยผิวใหม่ขาวกระจ่างใสรวมถึงต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยกระตุ้นโครงสร้างของผิวเพิ่มการผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะทำให้ริ้วรอยเนี่ยแลดูลดเลือนอ่าแลดูลดเลือนดูจางลงทำให้ผิวหน้ารู้สึก
อืม
firm กระชับขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เพียงชั่วข้ามคืนนะคะ จากโมนาลิสครีมมาส์กหน้ารังนกนั่นเองค่ะ
อืม แล้วตัวนี้ก็ใช้งานง่ายเพราะว่าออกแบบมาเป็นหลอดแบบนี้นะครับแล้วก็
บีบออกมาจากหลอด
มีอ่ามีกล่อง
ค่ะ
ป้องกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็
อืม
พกพาง่ายขนาดสามสิบกรัมนะครับเดินทางไปต่างจังหวัดก็หยิบไปได้
ค่ะ อืม
พกติดตัวไปได้ไม่ใหญ่เกินไปขึ้นเครื่องได้เนาะขนาดนี้
ค่ะ ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยกรัม
สบาย ถือ ลงในกระเป๋าแล้วก็ขึ้นเครื่องกระเป๋าส่งกระเป๋าสุดไปได้หมดเลยคุณผู้ชมดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยสบายเลยนะครับ
ค่ะ และแต่ว่าแต่ว่าแอร์จะตกใจนิดนึงว่าเอาเอาครีมใส่กระเป๋าสูททำไม
เอาก็คือบนบนเครื่องอยากนอนน่ะ
อ่าอ๋อ
ทาแล้วก็หลับไปเลยบางทีเดินทางไกลๆไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยสี่ชั่วโมง
ใช่ หกเลยค่ะหกชั่วโมง
ทาไปเลยหกแล้วเหรอ โอ้โหนะครับ
หกชั่วโมง
อันนี้ก็คือเป็น sleeping mask เป็นครีม หรือว่าเป็นมาร์คที่ไว้ทาแล้วก็นอนหลับตื่นขึ้นมาก็จะพบกับความเขาเรียกว่าความกระจ่างใสผิวหน้าเออช่วยเรื่องผิวขาวด้วย
ค่ะ ถูกต้อง อืม ความขาวกระจ่างใสสดชื่น ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับ วันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
วันนี้ราคาพิเศษปกติ
ปกติ
เจ็ดร้อยแปด
ถูกต้อง
สิบ นะคะ <laughs> วันนี้เหลือ
ปกติ เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
หกร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ด้วยคุณผู้ชมค่ะ ก็ยังสามารถโทรมาสั่งซื้อได้ทั้งสองอย่าง
เดี๋ยวนะ ลดไม่พอ เจ็ดร้อยแปดสิบ ลดจะหกร้อยเก้าสิบให้ก่อน แต่แถมอีกหนึ่งแปลว่าวันนี้ได้สอง
และยังแถม ถูกต้องค่ะ ได้สอง
ราคา
หกร้อยเก้าสิบ ปกติได้หนึ่งจ่ายเจ็ดร้อยแปดสิบ
คุ้มมาก คุ้มสุดๆครับคุณผู้ชม
อืม
เพราะฉะนั้นต้องรีบโทร
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามีจำกัดเหมือนเดิมครับยี่สิบท่าน
ใช่แล้วค่ะ
ยี่สิบสาย
ยี่สิบ สายเท่านั้นนะคะกับผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวกับ
ครับ
Monalis เซรั่มรังนกหน้าขาวกระจ่างใส
อืม
คือไม่จำเป็นต้องซื้อคู่นะ
อ่า
และอีกตัวหนึ่งคือ Monalis ครีมมาส์กหน้ารังนกนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ตามเบอร์ด้านล่างหน้าจอจนกว่าจะจบรายการรวมถึงช่วง rerun ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า แล้วก็ ศูนย์ แปด หก นะคะ แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
ถูกต้องนะครับ ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัว
ค่ะ
นะครับ ก็ตัวนี้เป็นทางออกหรือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่คุณผู้ชมน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของ
อืม
หนึ่ง เป็นความเป็นความปลอดภัยทางธรรมชาติ เพราะว่าเขาสกัดจากวัตถุดิบหลักมาจากธรรมชาตินั่นคือรังนก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอ่าครีมที่มันเป็นบางเบานะฮะ ตัวเซรั่มบางเบา แล้วตัวมาร์กเนี่ยก็ผมเคยลองแล้วแหละ มันคือทาแล้วมันคือมันไม่หนักหน้าเออ
มันซึมเลย
จะบอกว่าไม่หนัก
มันซึมเลยแล้วก็จะไม่มีเปลอะหมอน ไม่มีรู้สึกว่าให้คุณผู้ชมรำคาญใจ
ถูกต้อง
เออ
สำหรับคนที่ใช้ได้ทุกช่วงอายุแต่คนที่เริ่มมีริ้วรอยเยอะหน่อยก็จะตอบโจทย์ได้ดีกว่า
ค่ะ
ใครที่อยากจะผิวกลับมาดูแบบโห
ถูกต้องค่ะ
เคยไหมเวลาผิวแย่มากๆเป็นไง
เพีย
ล้า
คือทาอะไรเนี่ยก็ไม่ซึมแป้งเนี่ยนะจะลอยออกมา
ทาแล้วไม่รับ ไม่รับเลย อืม
แล้วคือเขาจะเรียกว่า
อืม
คือพี่ช่างแต่งหน้าเนี่ย
หน้าว่าไง
จะทราบเลยว่า
หน้าไม่รับญาติ
หน้าไม่รับ ไม่รับแป้ง
ไม่รับแป้ง
ไม่รับแป้งอะไรเลย
ต่อต้าน
เขาบอกว่าน้องพิมเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ทำไมป้า
รูขุมขนก็แบบเปิด
มันจะเหมือนมันไม่ซึม มันจะดันออกมาตลอด แล้วมันจะดูแต่งหน้าแบบหน้าลอยๆ
อืม
เอ
ลอยๆนะครับ นั่นแหละคือสุขภาพผิวเริ่มไม่ดี
อแล้วก็หน้าโทรม ถูกต้องแล้วค่ะ
ต้องไปสร้างความแข็งแรงให้เขาวันนี้ทั้งสองตัวนะครับ ตัวแรกนี้ยังโทรได้อยู่นะ เป็นเซรั่มรังนกนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ลดเหลือ เก้าร้อย บาทจาก
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่เก้าร้อย
ถูกต้อง
บาทเนี่ยไม่ได้ใช่ไม่ได้ได้เพียงหนึ่ง ได้เป็นสองเลยครับ ก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับ อืมตัวนี้ก็ปกติ
อืม
เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท วันนี้จ่ายเพียง หกร้อยเก้าสิบ ได้คู่กันคือซื้อหนึ่งและแถมหนึ่ง แต่คุณจ่ายเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทเอากลับบ้านไป
ถูกต้องค่ะ
ข้อแม้คือโทรให้ติดตอนนี้ครับ เบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างครับ
ใช่แล้วนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ดห้า
อืม
ค่ะ และ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปดนะคะ
ครับ
กับผลิตภัณฑ์จาก Monalis เนี่ย อย่างแรกเลยเขาชูโรงในเรื่องของรังนก รังนกเนี่ยถ้ากินเข้าไปในร่างกายได้แล้วความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงค่ะ แค่ทานนะ โอ้โห และยิ่งเอามาสกัดนะคะ สำหรับเขาเรียกว่าเป็นเกรดเครื่องสำอาง เกรดในการบำรุง
ถูกต้อง
มันจะพรีเมียมมาก รวมถึงมันจะเป็นอนูที่เล็กมากๆ คุณผู้ชม แล้ววันนี้ถูกออกแบบมาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากเอ่อ Monalis ด้วย
ครับ
นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เกียจแนะนำครีมมาร์คอ่าแต่สำหรับคนที่เอ่อเป็นคนชอบบำรุงหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็แนะนำนะคะเซรั่มด้วย หรือจะใช้ สอง ตัวก็ได้เซรั่มตอนเช้า มาร์คก่อนนอนนะคะ ที่ ศูนย์ ส อง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปดค่ะ
ครับผมสำหรับใครที่โทรเข้ามาติด ยี่สิบ ท่านแรกก็จะได้สิทธิ์นี้ในการช้อปปิ้งสินค้าแบบนี้นะฮะทุกวันเลยต้องบอกว่าเรามีเรื่องราวสินค้าดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ติดตามเราจะรู้นะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยวันที่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เมษายนนี้นะคะที่
อ่า ครับ
Exhibition Hall นะคะ Hall หนึ่งถึงสี่
โมนาลิสก็น่าจะไปออกบูธกับเรา
ชัวร์อยู่แล้วค่ะ
แต่วันนั้นราคาจะมาถูกเท่านี้หรือเปล่าผม
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่เคยมีปรากฏการณ์ราคาถูกกว่ารายการเราแล้วนะ
ไม่น่าจะได้ อืม แต่ลดราคาก็คือไม่ใช่แค่ Monalis ไปออกบูธกันทุกแบรนด์เพราะถือวันนั้นน่าจะไปทุกแบรนด์
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามหมื่นกว่ารายการ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเราไม่รู้ว่าทะลุ สี่หมื่น หรือยังแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์ดีๆเรื่อยใหม่ๆนะคะเดินตบเท้าเข้ามาร่วมกับทาง
อืม อืม
Join and Coin อีกเยอะมากมายยังไงนะคะร่วมเป็นหนึ่งนะคะในแฟรนไชส์กับ Join and Coin ได้รวมถึงไปเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ในวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนี้ด้วยนะคะ
ครับผม อย่าลืมนะครับก็ใครที่บ้านอยู่แถวนั้นหรือว่ามีกำหนดการจะเดินทางมาอยู่แล้วเนี่ยมาเจอพวกเราสองคนด้วย
ใช่ค่ะ
เราก็อาจจะอยู่ตรงที่ใดที่หนึ่งเพราะคนมันเยอะมากนะ
จุดใดจุดหนึ่งนะจุดนั้น
วันนั้นเนี่ยเคยไปเมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเหมือนงานคอนเสิร์ตย่อมๆคนนี้เยอะมากๆเยอะจนแบบว่าโอ้โหพื้นที่เราเนี่ยจะปิดทุกฮอนี่ยังจะไม่พอ
อลังการ อลังการมากฮอใหญ่มาก ถูกต้องค่ะ
ไม่น่าแปลกใจที่วันนี้ครอบครัวเรามีสมาชิกหลักล้านคนตอนนี้สามล้านกำลังจะก้าวเข้าสู่สี่ล้าน
ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้คุณเองก็เป็นหนึ่งคนที่จะก้าวมาสู่ครอบครัวของเราได้ถ้าคุณอยากจะมีเครื่องมือ
ค่ะ อืม
ในการทำธุรกิจ
ค่ะ
แบบง่ายดายไม่ต้องมานั่งออกแบบไม่ต้องไปจ้างเขาผลิตแล้วขายเองคนเดียว
ถูกต้อง
ไม่ต้องไปใช้เพื่อนช่วยรีวิวแล้วเพื่อนไม่อยากจะรีวิวของเองไม่ดีเพื่อนละเอือมละเอือมละอาใจไม่ต้องไปยัดของให้เพื่อนไปบังคับให้เพื่อนซื้อเพราะถ้าของไม่ดีเพื่อนจะแบบไม่อยากซื้อแต่เราก็ต้องไปยัดให้เขา
เพื่อนเหนื่อยเลย เออ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ถ้าเราอยากใช้ของดีๆอยากมีครอบครัวที่ดีมีเครื่องมือที่ดี
อืม
Join Coin ยินดีต้อนรับครับ
ใช่แล้วนะคะเอาเป็นว่าติดตามรายการเราได้เหมือนเดิมทุกวันนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงตรงรวมถึงช่วง
ครับผมรายการสดจ้ะ
อ่าจนถึงช่วงรีรันนะคะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เรื่อยๆนะคะก็จะมีการรีรันหลายๆรอบหรือว่าบางคนเนี่ยจำไม่ได้สั่งซื้อไปแล้วผลิตภัณฑ์ใช้ยังไงติดตามชมย้อนหลังผ่านแอปพลิเคชันได้กับ
ครับ
เจ ซี เอ็ม Commerce ด้วยค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันเช่นเคยเวลาเดิมกันนี้แหละครับวันนี้มีความสุขมากๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ